ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาต่อที่ข้อ 102 นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาถึง my grandma is hospital นะครับ she is currently the third floor ก็จะเห็นว่าข้อนี้นะครับ พี่พูดถึง preposition นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นะครับ เรามาดูประเด็นแรกกันก่อนคือ my grandma is hospital กัน ซึ่ง hospital ในที่นี้นะครับ อาจจะใช้จริงๆนะครับ สามารถใช้ in หรือใช้ at ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 แบบเลย แต่กรณีที่ใช้ทั้งสองแบบนั้นนะครับ ก็คือกรณีที่ต้องมี the นะครับ ก็คือต้องเป็น the hospital นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้คำว่า at นะครับ จะต้องอย่างน้อยที่สุดควรจะมี the เสมอนะครับ อาจจะไม่มี the ก็ได้ แต่ว่าโดยทั่วไปจะต้องมี the นะครับ เพราะถ้าคุณพูด at the hospital ขึ้นมานะครับ พูดแบบนี้ขึ้นมา ความหมายจะออกไปในแนวของ ไม่ได้มาหาหมอตามปกตินะครับ อย่างเช่น สมมติว่าคุณไปเยี่ยมญาติอย่างเงี้ยก็ใช้ at the hospital ได้นะครับ หรือถ้าคุณอยากจะสื่อว่าฉันไม่เคยไปอยู่โรงพยาบาลมาฉันไม่เคยเข้าไปในโรงพยาบาลมาก่อนเลย ก็อาจจะพูดว่า I have never been at the hospital ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็พูดได้เหมือนกันครับ อาจจะมีบางกลุ่มที่ใช้คำว่า at hospital เลยโดยไม่มี the แต่ว่าน้อยมากครับ ส่วนใหญ่ถ้าใช้ at เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องมี the เสมอนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นเสมอนะครับ แต่ถ้าเป็น in ครับ สามารถใช้ได้ทั้ง in the hospital และ in hospital ครับ ถ้าพูด in the hospital อาจจะมีความหมายเหมือนกับ at the hospital ก็คือมาหาเฉยๆนะครับ อยู่ข้างในโรงพยาบาลแล้วอะไรเงี้ย ต้องการสื่อแค่นั้นไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าเป็น in hospital เฉยๆ ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นไปได้แบบเดียวที่ไม่จำเป็นต้องมี the นะครับ จะมีความหมายแฝงก็คือแปลว่ากำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 102 เนี่ย ถ้าดูเราไม่มี the ให้เลือก เพราะฉะนั้นการใช้ at ผิดแน่ๆนะครับ การใช้ at ผิดแน่ๆ ถามว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ไหมที่จะเป็น at เอาจริงๆ คือเปอร์เซ็นต์น้อยมาก น้อยถึงน้อยที่สุด แต่เราอาจจะทิ้งมันไว้เป็น at อย่างนี้ก่อนก็ได้ เผื่ออาจจะมีโอกาสนิดนึง แต่ตัวอื่นผิดแน่ๆ นั่นคือ on ครับ on ผิดแน่นอน ต่อไป ประโยคต่อไป she is currently the third floor นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ชัดเจนครับ อย่างที่เคยพูดไปตอนข้อ101ครับ ตอนข้อ101พี่ได้บอกไปแล้วครับ ถ้าจะใช้ on พวกชั้นทั้งหลายใช้กับใช้อะไรครับ ใช้ on นะครับ ข้อที่มี on มีข้อเดียวครับ คือข้อ 4 cat นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ102ตอบ 4 cat นะครับ โอเค ตอบ 4 cat ประเด็นหนึ่งที่พี่พูดนะครับ ก็คืออย่างที่บอกคือ ในกรณีที่จะพูดถึงว่าเราอยู่ในโรงพยาบาล ถ้าใช้ความหมายแฝงไม่อยากพูดว่ารักษาตัวอยู่นะครับ ใช้คำว่า in hospital ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้คำว่า at hospital ขึ้นมานะครับ ความหมายจะไม่ใช่แล้วนะครับ ความหมายอาจจะเป็นไปในเชิงประมาณว่าฉันเป็น คนที่มาเยี่ยมไข้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะนั้น จะเป็นไปในลักษณะนั้น และปกติถ้ามี at ควรจะมี the นะครับ อย่างน้อย 99%ควรจะมี the นะครับ ถ้า in ถ้าไม่มี the นะครับ ควรใช้ได้แต่ in อย่างเดียว แต่ข้อนี้พี่ ตอนแรกตอนที่พี่เยี่ยมโจทย์พี่ก็กะเล่น on เลยดีกว่า แต่ว่าพี่ก็เผื่อไว้ในกรณีที่เอาจริงก็มีน้อยมากนะครับ แต่ว่าพี่ก็เปลี่ยนเป็น in แล้วนะครับ โอเคนะครับแต่ข้อสอบก็จะเป็น at in อย่างนี้แหละ โอเคครับ จบไปจากข้อ102ครับ เข้าใจนะครับว่าใช้เรื่องการใช้ in hospital แล้วก็ on กับพวกชั้นนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับสำหรับข้อ 102 ครับ